หน่อยค่ะ
มันเสื่องแต่ของใหม่ได้เนาะ เสื่องใดก็บ่พ้น
นั่งสัน
ลูกเหลืองพี่น้อง นี่กำลังงามเลยเนาะ ประเดิมพี่น้อง ประเดิมได้เห็ดละโงกเด้อครับ
เดินให้ละโงกค่ะพี่น้อง
ละโงกหน่อยพี่น้อง
งามคักพี่น้องเอ้ย งามแห้งเปิดเขาออก
ว่าเป็นไข่
ว่านบ่เห็นเขาดอก
บ่เห็นหรอกผมว่า
เป็นไข่
กระยางว่านี่
อือขา โอ้แนวไกลๆกันจ้ะ
เขาใหญ่จ้ะ
เขาใหญ่จ้ะพี่น้อง
เอาไปมากอะ
เต็มตาค่ะพี่น้อง
เต็มตาเด้อพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกมื้อเนาะครับเจอกันเฮาสองคนครัวอีสานบ้านทุ่ง
จ้ะ
วันนี้มาแต่เช้าจักหน่อยเลยครับ <laughs> ถึงว่าเช้าก็โมงกว่าๆแล้วล่ะ นี่ขึ้นดอยให้เขาเด้อพี่น้องสภาพดอยเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
พี่น้องก็สิเป็นแบบนี้ครับดอยทางเหนือเนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่พิกัดเก่าเด้อพี่น้อง อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเฮาก็บ่ได้ ลงลึกถึงรายละเอียดปานใดเนาะว่าอยู่ดอยใดดอยใดเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ฮู้ชื่อดอยนะ
จ้ะ
เฮาก็มาดอยที่เฮาเคยมาแหละพี่น้อง
มื้อนี้ก็วันที่สิบแปดสิงหาเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะสิมานประมาณมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับไปพี่น้องไปลุ้นกันเลยครับเข้ามาก็เจอเลยพี่น้อง ลูกขาวสองดอก งามเลยครับผม ประเดิมพี่น้อง ประเดิมด้วยเห็ดละโงกเด้อครับ
เดินมีละโงกค่ะพี่น้อง สองดอกแหลกแหกหมานของห้าวเด้อจ้ะ
เหลืองพี่น้องออกนำทางเลยเด้อครับ ลูกเหลืองดอกเขาบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้อง เป็นหิน นี่ครับ ลูกเหลืองพี่น้อง สนิกำลังงามเลยเนาะ
เนาะ สมัยกำลังแกงเสียบพี่น้อง ให้
เป็นดินหินด้วยครับผม
ดินหินค่ะ ปุ่นข้างล่างดอกหนึ่ง หายบ่เจอ
อ๋ออันนี้ อยู่
จิ้มเห็นดอกเดียวนะคะ ไหน
ดี
กำลังเปิดผ้าอ้อมเนาะ
ครับพี่น้อง มื้อนี้ ประเดิมขึ้นมาพอตะละโงกเลยเด้อ
ส่งมานี่
ทั้งดอกทั้งไข่
ไข่ก็มี หรือไข่ ตา
โอ้ อืม ว่านี่เป็นไข่ได้ใบใหม่ปกเนาะ ก็เลยแนมอยากจะหน่อยพี่พี่น้องเอา ตามตามตาม
ใบไม้ปกเมื่อวานมันแนมบ่เห็นดอก
บ่เห็นเนาะ
จากเขาสิเปิดได้สิแล้วค่ะ
ดอกบานนะ เอาได้บ่บดอกบาน
ได้กำลังบาน
เอาไปเลยแยกแยกขาแยกดอกออกเลย
เขาก็โอ้
โอ้
ต้องแยกแยกเอง
ติดใบใหม่ เขาแยกให้
เพิ่งเข้าจ้ะพี่น้อง
กำลังหน่อยๆก็มีเนาะ
อืมกำลังออก
อู้หน่อยพี่น้อง
อืม มานะ อู้ไข่เห็ดละโงก แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นตาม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  ท้องไข่กันเห็นบ่กำลังดันดินขึ้นก็มี นี่ข้างล่าง เก็บตัวนี้ก่อน พี่น้องว่าให้ผมเก็บเห็ดให้เบิ่งไง บ่ให้คล่องเด้อพี่น้อง
อืม หายอีก
ไข่ละงู
เกิดอยู่วันไหน
นี่ใส่หิน
หาย
ยกหินขึ้นยกนี่หินก่อนแม่นนั่น
เนี่ย โอ้ หยุดบันออกเนาะ น่าจะเป็นละโงกขาวจ้ะ
ไข่น้อยเอาไว้ไข่น้อยเอาไว้ แม่นละงูขาวหรือไข่ใหญ่ๆ
ได้จุ่ม
ถือแมงเจาะ
มันเจาะพี่น้องก็สิได้แท้จ้ะ
ได้ดอกเดียวตอนแรก
ออกเนาะ
ออกแล้ว
เริ่มก่อน
กับข้าวอยู่นำกัน ตะกาต้องต้องตั้งระวังระวังเลยครับแถวๆนี้
สั้นจ้ะ
เดี๋ยวสิบ่ได้เฮ็ดขึ้น
ตีนดอยตีนนอนกันตะกาขว
พูดแล้ว ผึ่งเหลืองเด้อ งามเลยพี่น้อง ไข่ละโงกเหลืองเด้อพี่น้อง
อืม อุ้ย พี่น้องนี่
เทือนเห็นก็เอาโลด หมกเหลืองครับผม กำลังงามๆเด้อครับ นี่ตามด้วยสีขาว เก็บยาก ยุงด้วยแบบ นี่หน่อยก็มีเนาะ
เออน้องยุ่งออกมาอีกบ่
ตัวแม่เขาเอาลูกไว้
ลูกเขา
งามๆอยู่เด้อพี่น้อง เวลาต้มไปนี่ เหลืองอยู่หุ้ย
เนาะงามเนาะ
เป็นลำเป็นลำอยู่
หอมน้ำหน้า
ต้นนั้นได้บ่ ต้นไข่ ถ้าได้ก็ได้ดอกหนึ่งละได้บ่ บ่ได้วะ
ดอกเดียวจ้ะ
พี่เดีพี่ต้องลุม
เป็นไข่นี่จ้ะ คันเขาออกคักๆนี่โอ้ยเป็นหมูเลยเด้อพี่น้อง นี่เขาว่าท่านคักซื่อๆเด้อ ปัด อื้อขาไม่พี่น้อง
นี่ หมด หมดหมด
งามคักพี่น้องเอ้ย อันนี้งามแห้งนี่เปิดผ้าอ้อม
หวานเป็นไข่เลยนะ
เนาะเมื่อวานบ่เห็นเขาดอก
บ่เห็นดอกหมู่บ้าน
เขาเป็นไข่
ก็ย่างมานี่เองครับบ่เห็น
สวยงาม กระตาก็เอาไว้ทึ่งๆเพิ่นนี่พี่น้อง นี่มันเป็นละโงกเลยค่ะมันนี่
ตั้งใจเอาแต่ละงูได้มั้ย
มันเป็นงามๆเลย
ที่ตั้งใจมาเก็บเห็ดเพิ่งได้เห็ดละโงกพี่น้อง <laughs> ตรงนี้ได้แน่นอน
งามจ้ะ
กำลังบานเลยพี่น้อง
บ้านเมื่อเช้านี่แหละจ้ะ
เมื่อวานก็มาเด้อครับแต่บ่เห็น
แต่บ่เห็นเขา
ใบไม้ปกเขาเนาะ
เอาโอโหลดทุ่งเท้าเขา แม่งเจาะ
ปวก
ปวกนะ
ปวก ผึ่งเหลืองด้วยครับผม
เหลืองจ้ะ
หรือว่าผึ่งทองคำเนี่ยนะที่เขาเอื่นกัน ผึ่งข้าวเจ้าด้วยครับผม ดอกเนียนๆหนาๆเลยครับ หมด
อุ้ยถือ
เป็นยัง
งามแฮง
งาม <laughs> เดี๋ยวผักกินเขาเด้อพี่น้องเบิ่งอาหารเฮาพี่น้องมื้อนี้
ข้าวเช้าค่ะ
นี่ ผัก
ผักลวกพี่น้อง
ป่นปลาทูครับผมบ่ได้บ่ได้ยังมายังหลายกินสำนีล่ะพี่น้อง <laughs> แมน
ป่นปลาทูป่นเองค่ะพี่น้องนี่ถ้ากินป่นหมดเช้าก็ห่อมากินอยู่ป่าเนาะพี่น้องจังแสบ <laughs> กินข้าวปลา
หน่อไม้ หน่อไม้ต้มอันนี้หน่อไหลเด้อครับผม
นอนไหลเช้าแอนเพิ่นให้จ้ะ
หน่อไหลเด้อแมนของสาวเอง
ให้มากินพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผมนี่ข้าวกับข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเด้อจ้ะ
พักกินข้าวจักแป๊บก่อนพี่น้อง ช่วงนี้ก็เก้าโมงเนาะ กินข้าวแล้วก็ลุยต่อเฮ็ดเท่ากับได้อยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกจักหน่อยก็มันสิเต็มตะกร้าอยู่ไว้เนาะ
มันหลุนน้ำกันพี่น้อง <laughs> เต็มบ่เหมือนนี้
<laughs> ลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องสิเต็มบ่ ไปพี่น้องกินข้าวเนาะ
ก็สิ พักกินข้าวก่อนจ้ะ
ไปพี่น้องกินข้าวครับผม ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูแจ่วผักซ้ำนี่แหละค่ะกับข้าวเฮา
ปลาเฮากินข้าวไปที่นี่
อาอีสาน
<laughs> กินซ้ำนี่แหละพี่น้อง ต้องยังลายดอกมือเลี้ยงยังหาแนวดีๆกินเนาะ
จ้า
<laughs> ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีละพี่น้องกับข้าว
โอ้ตอนนี้ก็ถือดีแล้วเนาะ
ไปพี่น้องกินข้าวครับผมเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับเดี๋ยวลุยต่อเนาะ กินข้าวแล้วลุยต่อพี่น้อง มีแห้งทองแล้วครับ <laughs> ได้กินอาหาร พื้นบ้าน ป่นปลาทู
ค่ะ
นี่เห็ดละโงกขาว เอาได้อยู่
โอ้ดอกแข็งดิ
ดอกแข็งกำลังบาน
ทุกกำลังบาน
กำลังบาน แกงเสียบพี่น้อง
โดยเฉพาะส่วนขาเขาเนาะ
เนียนขาเนี่ยเสียบ
กรุบกรุบ เป็นน้องผึ่งเหลืองจ้ะ ผึ่งเหลืองขาขนค่ะเออ เหลืองดอกนี้เนาะ
ขาวหรือเหลือง
เหลือง
แม่นบ่
เหลือง เหลืองมันดอกใหญ่ซื่อ
กำลังบาน
ๆตัดออกเลยเนาะ
ตัดออกรวด
เนี่ยเขาเจาะ
เห็ดกอเดียงกำลังได้เห็นเนาะ งามอยู่ตัวละ
โอ้ดอกใหญ่
ก็เลยบลาเลย
เอ้ยพี่น้อง งามๆเลยจ้า
คือต้นกอเด้อครับผมที่เห็ดกอเขาชอบออกเห็ดกอแดงก็ชอบออกเออ
โฮมกอโฮมกอ
เขื่อนโฮมกอโฮมกอครับผม เห็ดไข่ รังแตก
โอ้ย หลังแตกพี่น้อง จุดเดียวเด้อจ้ะ มีหมูเลยเนาะ
บ่ดอกเดียวขอรอ งูหินพี่น้อง
ออกเป็นแป้นเลยจ้ะ
เปลี่ยนในเรื่องงูหิน
ออกน้ำโศกหินเนาะ
เชื่อเวลาฝนตกเชื่อเขาไหลมา พี่น้องก็สิว่าเรื่องงูหินมันก็พี่น้อง ไม่ได้หินเลยครับนี่
โอ้คนดี
ใช่
แม่นบ่
เออแผ่นก็ไปเห็นพอดี นี่นั่นละโงกหิน
ออกน้ำสอกหิน ออกเป็นแป้นเลยค่ะ
สามดอกว่า
สามดอก เออ
ละโงกหิน ก็มีดินอยู่เมืองนี้ก็ออกเมืองนี้แล้ว
อืม
น้ำมันเป็นตะอาบดีใส่พี่น้อง เป็นตะเย็นครับ น้ำใสๆครับน้ำ ไหลมาจากบนดอยด้วยครับ น้ำซึมมาจากดอยสูงเลย ใช้เห็ดละโงก
เกิดยางขาม
<laughs> อย่างขาว โอ้ขาวตัน วางอีเด้อตะกา ตีนแวบเลย
ไห่
ใช่
เนี่ยมากที่จังเห็นอยู่
ตาลายบ่
อ๋อ
ละโงกหิน สองดอกเลย
เออ เนี่ยมาเป็นต่างทะลืออยู่พี่น้องเนี่ยง่ายค่ะ
เก็บเห็ดหมู่นี้ม้วนไว้เปลี่ยน
เปลี่ยนเนาะ
เห็ดเห็ดหลายๆเขาเนาะ
ย่างง่าย อืม ไข่ละโงกขาวเด้อจ้ะ
เปลี่ยนดีครับพี่น้อง ทั้งเปลี่ยนทั้งห่ม
หาม้วนมวน
หญ้าบ่พอเสียนเนาะ
หาม้วนค่ะ
ทั้งเปลี่ยนทั้งห่ม
ออกอีกแล้วไกลๆกันจ้ะ
เห็ดไข่เด้อครับ
กำลังเปิดผ้าอ้อมพี่น้อง
เหลืองหน่อยเด้อพี่น้อง
ออกเรื่อยๆเนาะ
แข็งดีเด้อพี่น้องเฮ็ดบ่ถือฝน
ตาเป็นเปลี่ยนพี่น้องเก็บม้วนม้วน
เก็บง่ายครับเก็บม้วนแห้ง
น้ำโขดหิน <laughs> ลำมากันนี่เลยค่ะ มาเคลียร์หาพี่น้อง
นี่ก็สิดันหินขึ้นเด้อพี่น้อง นี่ละโงกขาวเด้อครับตัวนี้ อันนี้ก็ดันขึ้น นี่ละโงกขาวเนาะ
นี่น่าจะเป็นละโงกขาวจ้ะพี่น้อง
เรียกเนี่ยมาเห็นไข่เดียว เก็บไปเก็บมาได้หาไข่
โอ้ยตัวนี้แม่
ตัวนี้ใหญ่
ไข่ใหญ่เถอะ
ป๊อด เห็นด้วย
อืม ซ้ำไข่ไก่เลย
ถ่ายพี่น้องเบิ่งไกลๆจะได้หัวมันใหญ่เนาะ
กำลังเกิดก็มี อันนี้
เงา
เงา
สะโพกบ่ใหญ่เนาะ
อืมสะโพกเขาเป็นฟอฟอ
ปกติเขาต้องใหญ่
นี่มันใหญ่แท้
ตัวนี้มันเน่าบ่
อืม
แม่นบ่
อืมแม่งเจาะ
เน่า ขาวกำลังบานเด้อครับ เห็ดไข่ก็ยังออกเนาะมองแบบนี้ไหม
ไข่จ้ะ หลังเขียวๆเด้อพี่น้อง ไข่ขาว ไข่หมู
หมูบ่มี <laughs> ดอกเดียว ดูของหินอีกแล้วพี่น้อง
เนี่ยเห็นง่ายค่ะ พูนดอกหนึ่งถึงๆ แต่เขาบ่ค่อยเป็นหมู่ใหญ่เด้อพี่น้องเห็นบ่ละดอกสองดอกจ้ะ
แม่นเป็นดอกสองดอก
แต่ก็เห็นเรื่อยๆเนาะ
แม่น
จ้ะ
นี่ก็มีทั้งจูมทั้งบานด้วยพี่น้อง แต่ดอกบานนี่บ่ได้ว่าขี้ลายเด้อครับเป็นบานแบบแข็งๆเนาะ เพราะเขาบานบ่ถือฝน
บ้าน กำลังบ้านพี่น้อง ตัวใดบ้านเฒ่าๆเขาก็บ่เอาเนาะ
ตาม พี่น้องว่ามื้อนี้เป็นหยังจะเอาดอกบานเพราะว่าบ่ได้ขึ้นดอยสูงเด้อครับบ่ได้ย่างไกล ก็เลยสามารถเอาไปได้เขาสิบ่เสียหายนะ ถ้าดอยสูงๆเนี่ยเวลาเขาย่างสิเสียหาย
นี่ดอกหนึ่ง
ย่างไกล เออนั่นดอกนึงเนี่ยเห็นแล้วพี่น้องดอกนึง โอ้ใบใหม่ปกอยู่เนาะ งามนะครับ กำลังงามๆเลย เบิดคมแล้วว่ามีด <laughs> ทางลงใต้หินได้เนาะ นกยุงนะ นกยุงสองดอก
งามงามพี่น้อง เพิ่งว่า
งามเนาะสักนี้เลยกำลังงามนกยุง
อืมสองดอกจ้ะ
ลูกหน่อยก็มีเลยน้อยกำลังเกิด เนาะ
เออ มีสิทธิ์ที่สูงใหญ่ เพราะว่าขาเขาใหญ่ค่ะ
สวยงามพี่น้อง เรื่องดอกนี้ดอกใหญ่ดีค่ะพี่น้อง
อือ
มีดบ่เขามีดบ่เขา
บ่แม่นมีดบ่เข้าแล้วบ่พี่น้อง
ก็สิปาดหรือยูใส่กระเมียนเลยแล้ว
ผึ้งข้าวเจ้าเด้อจ้ะ
เพิ่งเรืองพี่น้อง ดอกงามเลยครับ กำลังหนุ่มๆเลย โอ้
แม่งเจาะแล้วพี่น้อง
ไข่หลังไข่ มันสีขาว จะน้อยกับสวดผู้บัวกัน
เนาะ ดอกยังใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องไข่ใหญ่ๆ
ฝนก็สิลิ่นพานี่ ฝนลงเม็ด เห็ดระโงกทางเหนือเขาเขาเอิ้นเห็ดโมงโกงเด้อพี่น้อง เห็ดโมงโกง ผึ่งเหลืองเด้อครับ
ผึ้งข้าวเจ้าจ้าพี่น้อง
ผึ่งเหลืองพี่น้องบ่ค่อยได้เห็นปานใดเด้อครับมื้อนี้ เห็นสองสามดอกเนาะ
จ้ะ
เริ่มห่างแล้ว หน่อยพี่น้อง
แต่มันหน่อยเนาะ
โอ้ ตามด้วยทหารพี่น้อง
เป็นไงพี่น้อง ดอกนึงค่ะ ผึ้งทหารเพิ่นนะ
สีคล้ายๆตับเต่าเด้อครับ
พูนสองดอก อุ
เขาให้ญ่บ่
ย ผึ้งเขาใหญ่จ้ะพี่น้อง แต่เสียบแท้
เสียบ
ดูใกล้ๆกันค่ะ
เขาใหญ่
ดูขาแม่
เหลืองพี่น้อง
เหลืองขมิ้นมันพี่น้อง
กำลังบาน ละโงกบานนะ พวกมีหมูเนาะเห็ดละโงกเนาะ
กำลังบาน
กำลังบาน
ไม่มีหมู
เจอแต่ดอกเดียวดอกเดียว มีหมูเข้าไปแล้ว เห็ดกำลังบานด้วยครับ
น้อง
อย่าง
เห็ดละโงกงามงาม
ใส่งามแห้งบ่
นี่
เออ
มามามาเบิ่ง
งามแท้งามว่า
เขาลีอยู่ใต้ พุ่มไม้ค่ะ
มันเสื่องแต่ของใหม่ได้เนาะ
อื
เสื่องใดก็บ่พ้น
ม เปิดนางจัง สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ยผมมีไข่นำจ้ะ
มันมีไข่นำตัวนี้ เรียงลำดับเลยเนาะ
อืม
หัวจังสี่ข้องเนาะ
อืม
บ่ค่อยเจอได้อพี่น้องมองละสองดอกสามดอกส่วนมาก เจอแค่บอลละดอกแค่นั้น
เนาะแต่เขาก็สิยับ ออกยับไปค่ะ
แต่ก็บ่ถือว่ากับห่างกันนะ
ยับไปเลย
ทางเหนือเขาสิเอิ้นว่าเห็ดโมงโกงเด้อพี่น้อง ตอนแรกเขาเว้าผมกับผมก็บ่รู้นะว่าเห็ดอีหยังเห็ดโมงโกง
งงโป่ง
อ๋อวันนี้เลยมารู้เพิ่งมารู้ปีนี้แหละ
เฮ็ดละโงก
หาไปมากอะ
เต็มตาค่ะพี่น้อง
เต็มตาเด้อพี่น้อง
เป็นงามๆเลย
มีแต่ส่งคุณภาพอยู่เลยเนาะมื้อนี้ ป้าจะหาต่อจักหน่อยค่ะสิ กลับบ้านละพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็บายบายแล้ว
ปกติ
อืมตบปะเตียพี่น้องฮู้จักบ่ตบปะเตีย ภาษาเขมรบ่ตบปะเตีย เพิ่งเหลืองเด้อพี่น้อง
เหลืองขมิ้นเด้อจ้ะ คือลาแล้วพี่น้อง
เป็นลาเป็นลาเบาเด้อครับ
เข้าผม ไม่ไหว
สองดอกโอ้ดอกลางอีหยัง คนละชนิดกันตัวนี้
ผึ่งขาขน
แม่นบ่
เหลืองขาขนค่ะตัวนี้
คน
ตัวนี้ก็บ่ได้เป็นลา
โอ้ ยบ่ได้ซ้ำ เจอกันตอนเฒ่า มีความหมายเลยเนาะพี่น้องเจอกันยามเฒ่านี่
ขาขนจ้ะ
เป็นเสียบพี่น้อง
ถึงขาขนจ้ะพี่น้องอู้ งามค่ะ
เข้าบ้านเนาะพี่น้องมานี่
ผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะ
ได้ลายกับเมื่อวานอยู่เลยเนาะ
จ้ะ
แม่นบ่
สำคัญ
ซ้ำกันกระตาไปเดียวกันได้เตรียมซ้ำนี่เลยพี่น้อง
จ้ะ เมื่อวานก็ได้ซ้ำนี่ค่ะมื้อนี้ก็
แม่นครับ
ซ้ำเมื่อวานเนาะพี่น้อง
เห็ดเท่ากับงามอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องนี่เห็ดละโงกเนาะ
แต่มื้อนี้จุ่มหลาย
แม่นครับมื้อนี้จูม
จ้ะ พอจุ่มหลายอยู่ค่ะทั้งเฮ็ดเผือก
เห็ดเผิ่งก็ได้เห็ดเผิ่งเหลืองเห็ดเผิ่งได้หลายๆชนิดเด้อครับมื้อนี้
ผึ่งนกยูงยูง
เผิ่งนกยูงก็ได้
ผึ่ง
ก็ถือว่ามานอยู่พี่น้องมื้อนี้
ขาลาย ขาขน
เดี๋ยวมื้ออื่นก็ บ่แน่สิมาบ่อนเก่าๆนี่แหละพี่น้องเนาะ บ่อนที่เคยมานี่แหละครับบ่อนใดมันเคยได้เฮาก็สิมาบ่อนนั้นล่ะหาเห็ดเนาะ
ก็รอชมรอเบิ่งเด้อจ้ะมื้ออื่นเราสิไปทางใดอีกสิมานคือมื้อนี้อีกบ่นี่
แม่นพี่น้องรอชมเบิ่งครับ
แต่มื้อนี้ก็มานอยู่มื้อนี้มานอยู่จ้ะพี่น้อง
มื้อก็มานคือเก่าล่ะ
จ้ะ
ไปกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบคลิปด้วยครับขอบคุณพี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณหลายๆด้วยครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ